สวัสดีครับ นี่จะมาค้อนหนอนนะครับ ช่วงเย็นๆนะครับ ลองดูครับ ตรงนี้ว่าจะมีตัวหรือเปล่านะครับ ปลาอะไรครับ มาแล้วครับ สีเสียดนะครับ นี่นะครับ สีเสียดยามเย็นนะครับกัดหนอนนะครับ ตรงแหลมมิกกี้เมาส์นะครับ ตกปลายามเย็นนะครับตอนนี้ก็เป็นช่วงเวลา 4:30 นะครับเกือบจะ5 โมงเย็นนะครับ เก็บครับ